กราบสวัสดีแฟนเพจทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มาไลฟ์สดเพื่อลงคลิปของศักดินาเสื้อแดงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ผมมีความปรารถนาที่อยากให้พี่น้องช่วยนะครับ กดให้ผมเพื่อผมจะได้เปิดช่องเป็นของตัวเอง ของ YouTube ต้องได้ 1,000 คนขึ้นไป ผมจึงจะได้นะครับ ก็ให้ท่านสละเวลานิดนึงเข้าไปชมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ไม่นั้นผมไม่สามารถที่จะเปิดช่องของตัวเองได้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับโควิด โควิดวันนี้ตาย 261 คน ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องประชาชนที่สูญเสียโอกาสวัยที่ไม่สมควรที่จะตาย แต่ก็ตาย ตายเพราะการบริหารประเทศของนายประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ที่บริหารผิดพลาดมาตลอดนะครับ พี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่า ผมตั้งข้อสังเกตให้พี่น้องทำใจเหมือนผม แล้วพี่น้องจะไม่เกิดความเดือดร้อน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า ถ้าติดโควิดตาย ให้คิดเสียว่าถึงเวลาตายนะครับ ถ้าฉีดวัคซีนแล้วตาย เขาเรียกว่าลนหาที่ตายนะครับ ถ้ารอฉีดวัคซีน เขาเรียกว่ารอวันตาย ถ้าฉีดวัคซีนแล้วไม่ตาย เขาเรียกว่ารอดตายนะครับ ถ้าใช้คำพูดแบบนี้หรือคิดแบบนี้ท่านก็จะสบายเหมือนผมนะครับ จึงเข้ามาถึงว่าการบริหารของนายประยุทธ์ จันทร์โอชา วันนี้ผมก็ลองเสพข่าว นายประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ก็ได้ปรารภกับพี่น้องประชาชนว่า ต่อว่าม็อบหลังจากม็อบทำกิจกรรมต่างๆ จบแล้ว ทำไมต้องไปเจอกันที่สามเหลี่ยมดินแดง หรือสนามชนควาย หรือสนามชนไก่ หรือสนามประลองยุทธในลักษณะนั้นนะครับ มีข้อความหนึ่งที่นายประยุทธ์ได้พูดว่า เด็กเยาวชนทั้งนั้นเลย นักเรียนกันทั้งนั้นเลย ยังเด็กยังเล็กอยู่ ครูบาอาจารย์สอนยังไง ทำไมชอบความรุนแรง คำนี้ผมจะแปลเป็นภาษาชัดๆเลยนะครับว่า การเป็นผู้นำประเทศอะ อย่างนายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยที่เขาพูดกันว่าชอบเอาความผิดโยนให้คนอื่น แล้วเอาความดีใส่ตัว ความดีของนายประยุทธ์คือเป็นการพูดเชิงอบรม แต่การอบรมของนายประยุทธ์นั้นมันไปแขวะเอาครูบาอาจารย์ ว่าครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างไร จึงทำให้สมาคมครูชนบทออกมาโต้แย้งนายประยุทธ์นะครับว่าครูชนบทหรือครูที่ไหนในประเทศไทยเขาสอนให้ลูกศิษย์ดีกันทั้งนั้นนะครับ ทีนี้นายประยุทธ์ไม่มองกลับว่าตัวเองบริหารบ้านเมืองแบบไหน ด้วยวุฒิภาวะของนายประยุทธ์อายุ 67 ปีนะครับ เป็นถึงพลเอกนะครับ เห็นว่าเรียนเก่ง แต่ทำไมใช้วาทะพูดจาไม่กลั่นกรองเสียก่อน ทำไมชอบพูดเหน็บคนอื่น เหมือนเอาคำสั่งหรือเอาตีนหรือเอาคำพูดเหยียบหัวองค์กรอื่น ให้ตัวเองยืนได้สวยงามนะครับ บางท่านหาว่าผมจับใจความผิดหรืออะไรทำนองนั้น การเป็นผู้นำผมจึงบอกไว้ว่าพูดยังไงก็แล้วแต่ให้ตัวเองเจ็บไม่เป็นไร ไม่ใช่หยิกมือซ้ายแล้วสะเทือนมือขวา นี่แหละเขาเรียกว่าวุฒิภาวะการเป็นผู้นำของประเทศนะครับ ในเมื่อพูดในลักษณะนั้นว่าเป็นเด็กเยาวชนวัยยังเรียนหนังสืออยู่เลยครูบาอาจารย์สอนแบบไหนมาในลักษณะนั้น แล้วไปแขวะกับครูบาอาจารย์เขาทำไม แต่ไม่มองกลับว่าตัวเองบริหารประเทศแบบไหนนะครับ แล้วตัวเองก็สั่งงานไปทุกกรมกองทุกหน่วยงานตัวเองนั้นครองหมด เป็นประธานทุกคณะรัฐมนตรีทุกทบวงกรมหมด แล้วใช้คำพูดแบบนี้เลยทำให้บางคนอยากเอาคำสั่งของนายกไปพัฒนาให้มันเจริญขึ้นแต่ถ้าเจริญแล้วถ้าไม่ถูกใจเผลอๆนายกเล่นงานเอา จึงจำเป็นกูทำเท่าที่มึงสั่ง นี่แหละเขาเรียกว่าระบบงานของประเทศไทย ระบบข้าราชการของประเทศไทยก็คือปล่อยเกียร์ว่าง มึงสั่งมา3คำกูก็ทำแค่3คำก็พอ เหนือจากนั้นแทนที่จะต่อยอดให้มันเจริญขึ้น ก็ไม่กล้าทำเพราะนายกไม่มีวิสัยทัศน์ เกิดข่าวซวยมาสั่งย้ายสั่งลงโทษไล่ออก เนี่ยคือประเด็นนะครับ การเป็นผู้นำคำพูดทุกคำต้องไต่ตรอง ตึกตรอง แล้วจึงพูดออกนะครับ แล้วไม่มองย้อนกลับว่าทำไมเยาวชนเด็กแค่นี้ต้องออกมา มีสื่อช่อง 8 ไปสามเด็กอายุแค่ 15 ปีเป็นเด็กหญิงนะครับ เริ่มจะเข้าไปนางสาวแล้ว ถามว่ามาจากไหนมานู่น อยุธยานู่นนะครับ ขับรถมา 30 กว่าโล เพื่อมารวมกลุ่มกันที่สามเหลี่ยมดินแดง แล้วทำการปะทะอะไรจิปาถะนะครับ พอถามว่าพ่อแม่ไม่ห้ามเหรอ ครั้งแรกพ่อแม่ห้าม แต่พอหนูมาอธิบายว่าสิทธิของเราควรจะได้ฉีดยาเด็กยี่ห้อดีๆ พ่อแม่ดีๆ แต่รัฐบาลมันไม่จัดสรรหาเลย ต้องมาใส่แมสกันทุกวัน คือพูดง่ายๆ รัฐบาลเอาความสุขของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์พ่อแม่นะครับ รัฐบาลชุดนี้ทำยังไงพี่น้องประชาชนทุกหย่อมหญ้าต้องออกมาทวงเอาสิทธิ์ตัวนี้คืนมา ถ้าขืนปล่อยไว้ประเทศชาติล่มจม ความก้าวหน้าในประเทศจะไม่มี ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าการบริหารประเทศเมื่อเป็นโควิดแล้วหนึ่งการโกหกตัวเลขคำว่าโกหกตัวเลขก็คือ ออกมาครั้งแรกตายเยอะ แต่บอกว่าน้อย แล้วตัวเลขมันทับถมทับถมทับถม พอตอนเจอหนักเข้าจริงๆ ระบายออกมาตัวเลขมันก็ไฮขึ้น พอไฮขึ้น พอวันสุดท้าย ตัวเลขคนตายผมว่าตกวันละพัน ตอนนี้200กว่าแล้วที่ผมพูด แล้วผมวางทายไว้เลยว่า ปลายสิงหานี้ตกหลัก400หลัก500แล้วเดือนกันยาฝนตกมากมายก่ายกองอีกทีนี้นะครับ เผลอๆน้ำท่วม พอน้ำท่วมขึ้นมาปุ๊บศพโควิดตายจมน้ำตายอีก อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟัง เพราะการความคิดก้าวหน้าเขาไม่มี เขาคิดไปวันๆ1 เดือนกับอีกไม่กี่วันที่แกไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เลย แต่แกออกมาวันเดียวก็นั่นแหละ แกใส่โทษใส่หมอทันทีนะครับ ผมต้องการโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลต้องรับคนไข้ ผมไม่อยากเห็นประชาชนป่วยอยู่ที่บ้าน เห็นไหมครับคำว่าต้องการก็คือความต้องการของแก แต่ไอ้สลิมอ่ะมันบอกโอ้เห็นไหมนายกหวังดีไม่ใช่ นั่นแหละเขาเรียกว่าตำหนิหมอ แล้วไม่ถามกลับว่าเพราะอะไรทำไมก็คนไข้มันเยอะโรงพยาบาลเขารับไม่ไหวอ่ะแล้วหมอเหมอด่านหน้าเขาก็มีครอบครัวเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปพอเขาสัมผัสเยอะๆเขาเป็นโควิดเขาตายเขาก็ต้องทิ้งพาดคนรักเขาไป แต่นายกไม่คิดประเด็นนั้น นะครับอวยอย่างเดียวซิโนแวค แล้วงบประมาณก็ ของ65ก็สั่งแล้ว นะครับ12 ล้านโดสแล้วมันสั่งมาทำเหี้ยอะไร มันสั่งมาทำเหี้ยอะไร นะครับทั้งที่ใครๆเขาก็ไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับ ประเทศอื่นเขาโยนทิ้งนู่นนะเขาโยนทิ้งแล้วนะครับแต่ประเทศไทยยังสั่งอีกแล้วเอาภาษีประชาชนไปทิ้งโดยใช่เหตุแบบนั้นเหมาะสมหรือนะครับ หนำซ้ำพี่น้องลองดูไหมว่าสวตั้งแต่เมษาเป็นโควิดอันนี้ขึ้นมานะครับ มีสวท่านหนึ่งเอ่ยคำว่า หยุดสั่งซื้อซิโนแวค เยอะเกินไป เดี๋ยวมันเหลือเสียดายงบประมาณตอนนั้นก็โดนคนประณามโจมตีกันเงียบเลย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีสวหมาตัวไหนออกมาเลยว่าติติงอะไรไม่มี ไม่ว่าจะติการมีม็อบไม่ว่าจะติการ เกิดปะทะที่ดินแดง แล้วนายกอยู่ไหนอย่างไรสว250แม่มันเงียบจริงๆ เหมือนหมาตดกินเงินเดือนเดือน 120,000 โดยประมาณนะครับ อยู่มา2 ปีเศษมันแดกเงินเดือนอย่างเดียวเดินเข้าเดินออกพอวันไหนประยุทธ์บอกยกมือให้กูหน่อยก็ไปยกมือแค่นี้แหละแล้วก็กลับ ผมก็ไม่ทราบว่าประยุทธ์มันบริหารบ้านเมืองแบบไหนแล้วสวเหล่านี้ทำไมไม่มียางอายเลยนะ กินภาษีประชาชนไม่มีผลประโยชน์อะไร250สวยังสู้1สวแทมมี่อยู่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ ผู้หญิงคนเดียวที่ ผ่านศึกสงครามอิรักพิการขา นะครับมีสายเลือดไทย หลังจากคุณหมอทศพรทำเรื่องขอวัคซีนไปก็ได้จากสหรัฐมา 1,500,000 โดสสวแทมมี่ก็ ประชุมแล้วขอเพิ่มขึ้นมาอีก 1,250,000 โดสให้แก่ประเทศไทย พอเจอพวกศักดินาฮุบไฟเซอร์ ตูทานุทูตของสหรัฐเดินทางมาถามประเทศไทยว่าให้ไป 1,500,000 โดสไปฉีดให้ใครบ้างรัฐบาลไทยไม่มีคำตอบกระทรวงการต่างประเทศโดยนายดอนไม่มีคำอธิบายเลยทำให้ 1,250,000 โดสเข้ามาช้านะครับเมื่อวานนี้ก็ เราเดินทะลุฟ้าทำหนังสือยื่นต่อ สถานทูต สวิตเซอร์แลนด์ เพราะมีสนธิสัญญาเจนีวาเกี่ยวกับการปราบจลาจลหรือกลุ่มม็อบเหล่านั้นว่ามันถูกต้องหรือเปล่ามีหนังสือไปยังสถานทูตสหรัฐเปิดเผยความลับว่า พวกเราศักดินาทั้งหลายแหล่บรรดานายพลเอาไปฉีด แต่ด่านหน้านั้นได้ยังไม่ครบ ไปถึงประเทศจีนว่าซิโนแวคเป็นเจ้าของประเทศจีนเป็นเจ้าของบริษัท ในเมื่อมันไม่มีคุณภาพและคุณสร้างมาแล้วขายให้นายประยุทธ์ได้อย่างไรเชิงในลักษณะนั้นเมื่อวานนี้ก็ม็อบในลักษณะนั้นนะครับผมเองก็ไม่ได้ไปร่วมม็อบเพราะถือว่าเป็นม็อบเล็กๆนะครับผมไม่ออกไปเพราะผมมีงานนะครับผมมีงาน ผมก็เอาข้อมูลเก็บข้อมูลเหล่านั้นมาบรรยายให้พี่น้องประชาชนให้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างในลักษณะนี้นะครับ การ พูดง่ายๆว่านายประยุทธ์ตอนนี้ถูก ประชาชน นะครับ 700,000 รายชื่อที่ฟ้องดำเนินคดีนายกประยุทธ์ เกี่ยวกับการบริหารประเทศผิดพลาดด้านโควิด นะครับ157กับ164นะครับในข้อกฎหมายเล่นงานประมาณ 700,000 แล้วก็กลุ่มพี่น้องประชาชนที่เปิดร้านนวด ร้านอาหารนะครับนักดนตรีอีกหมื่นกว่า นะครับ เขาเรียกว่าฟ้องทางแพ่ง เพื่อเรียกร้องเอา200 ล้านมา จุนเจือผู้ที่ ฟ้อง แล้วยังมีพี่น้องประชาชนที่โดนลูกกระสุนยางอีกจำนวนหนึ่ง นะครับที่จะเสนอไปยังพรรคก้าวไกลเพื่อให้พรรคก้าวไกลนั้นทำเรื่อง ฟ้องนายกอีกว่าถูกยิง นะครับถูกคผ.ยิง แบบไม่มีเหตุไม่มีผล ก็ดูเอานะครับ อย่างเมื่อวานผมบอกแล้วว่า มันแนวโน้มมันอาจจะมีอะไรตื้นลึกหนาบางเพราะมีกองกำลังจากกาญจนบุรี นะครับ เข้ามา ในกรุงเทพมีทั้ง รถ หุ้มเกาะรถสายพานในลักษณะ ของทหาร ของหนักๆทั้งนั้นแหละ นะครับผมก็ยังไม่เห็นมีข่าวเกี่ยวกับว่านายพลท่านใด นะครับแต่ผมยืนยันว่า ทางตำรวจนี้เป็นฝ่ายของประยุทธ์แน่นอน นะครับถึงจะเปลี่ยนผู้บัญชาการหรือรองผู้บัญชาการอะไรก็แล้วแต่จะเป็นของประยุทธ์ชัดเจน ส่วนอีก เหล่าทัพบกเรืออากาศ เสียงแตก เลยไม่รู้ว่ามันจะมีรัฐประหารเงียบหรือเปล่า ในลักษณะนั้นผมแค่สงสัย พี่น้องก็รอฟังดูว่ามันจะมีอะไรคืบหน้าในวันข้างหน้านะครับ ว่าประเทศนี้เราจะอยู่กันแบบไหนอยู่อย่างไรนะครับ นายกออกมาหายไป1 เดือนเศษก็ออกมาตำหนิ วงการแพทย์ วงการครู นะครับ แต่การแสดงของตัวเองนั้นสลิ่มอวยเหลือเกินว่านายกนั้นดี เป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใยแบบนี้ผมก็อายุตั้ง61แล้วนะครับ ผมบอกเลยเปรต เปรตชัดๆที่พูดแบบนี้นะฮะ การเป็นผู้นำนั้น มันต้องจิตใจกว้างยอมตัวเองเจ็บ เพื่อพี่น้องส่วนรวมนั้นจึงว่าเป็นนายกนะครับเป็นผู้นำประเทศแล้วอีกอย่างหนึ่งเด็กที่มันใช้ความรุนแรงมันเลียนแบบจากนายประยุทธ์เพราะนายประยุทธ์นั้นเข้ามาก็ไปปล้น นายกยิ่งลักษณ์นะครับใช้ความรุนแรงเหมือนกันนะครับใช้ปืน กดหัว นักการเมืองเข้ามา ครองอำนาจ แล้วใช้กฎหมายของตัวเองสั่งให้ นายมีชัยร่าง เข้าข้างตัวเองออกกฎหมายลูกแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เอื้ออำนวยแก่เจ้าสัวกดขี่พี่น้องประชาชนรากหญ้าโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาเกษตรกรสวนยางทั้งหมด เป็นการเอาเปรียบหมดทุกอย่าง เท่ากับว่าประเทศนี้เป็นของนายประยุทธ์คนเดียวเสียแล้วตอนนี้นะครับกฎหมายแต่ละฉบับออกมาเป็นการกดขี่ข่มเหงเป็นการเอารัดเอาเปรียบคนรากหญ้า ในลักษณะนั้นนะครับ ส่วนไอ้น้องสองคนไอ้น้องที่โดนยิงที่สน.ดินแดงตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นโคม่านะครับขั้นโคม่ายังไม่รู้สึกตัวนะฮะอยู่ในห้อง ICU ส่วนลูกนัดไฮโซ หมอต้องดูอาการอีก6 เดือน แต่เชื่อมั่นนะว่าตาข้างขวาบอดนะครับโดยบิดามารดาของลูกนัด จะทำการฟ้องทุกระดับชั้น ที่ตั้งแต่ระดับสั่งการลงมาจนถึงคนยิง ที่ทำให้ลูกชายเขาตาบอดนะครับส่วนผมเองก็จะบริจาคตาข้างขวาให้ลูกนัดอยู่ ยังยืนหยัดเหมือนเดิมถ้าลูกนัดพร้อมที่จะ ใช้ตาของผมหรือหมอว่าเห็นดีด้วย ก็ผมพร้อมทุกเวลา ในลักษณะนี้นะครับ ผมพูดคำไหนคำนั้นยังยืนหยัดในการบริจาคตาให้ลูกนัดอยู่ เพื่อให้ลูกนัดวันข้างหน้า ความเจริญรุ่งเรืองของแกแกจะได้ช่วย ตาใช้ตาของผมมอง คนที่ถูกที่ผิด คนที่ผิดก็ให้แก้ไข คนที่ถูกก็รู้จักอภัย ทำเพื่อสังคมนี้ประเทศนี้ อย่างน้อยที่สุด ผมเองจะได้มองเห็นความถูกต้อง การมนุษย์เราถ้ามีคุณธรรมจริยธรรมประจำใจแล้วทำอะไรก้าวหน้าทุกอย่างนะครับ จะไม่มีคำว่าตกอับ ถ้ามนุษย์เราไม่มีคุณธรรมจริยธรรมในจิตใต้สำนึกของการเป็นมนุษย์ ยากที่จะเป็นใหญ่ได้นะครับ ยากที่จะเป็นผู้นำได้ นี่คือความเป็นจริงนะครับ ความเป็นจริงในการดำรงชีวิต จุดยืนต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ จึงสามารถบริหารธุรกิจการงาน จึงเป็นนายคนได้นะครับ ถ้าไม่มีคุณธรรมจริยธรรมประจำใจ ยากเป็นลูกจ้างก็ยากนะครับ เป็นนายก็ยากนะครับ นอกจากสันโดษคืออยู่แต่คนเดียวแบบนั้นแหละได้นะครับ ในเมื่อบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วงเวลาสุดท้ายที่ผมจะไลฟ์สดเข้ามา 20 นาที สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้ผมได้ 1,000 คนขึ้นไป ผมจะได้เปิดช่องของผมขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้บอกเล่าต่างๆ การบ้านการเมือง แม้กระทั่งไปม็อบนะครับ ผมก็จะได้ไป ตัวผมเองต้องเร่งงาน ครั้งแรกบอกว่าวันที่ 26 นี้ไปรายงานตัวสน.ชนะสงครามก็โอเค บังเอิญวันนี้ทนายโทรมาอีก วันที่ 25 ต้องไปรายงานตัวอัยการตลิ่งชันนะครับ คดีบางโพนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับ คดีที่บางโพ เกี่ยวกับโดนแก๊สน้ำตาวันที่อยู่หน้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ โดนสองข้อหา ข้อหาหนึ่งก็อยู่ที่อัยการแล้วข้อหาที่สองเขานัดให้ไปวันที่ 25 เท่ากับอาทิตย์หน้านี้ผมต้องเสียเวลาไปอัยการ 1 วัน ไปรายงานตัวอีก 1 วันนะครับ วันนี้ก็ขอยุติการไลฟ์สดนะครับ การไลฟ์ส่งคลิปเข้าไปยังช่องศักดินาเสื้อแดงนะครับ วันนี้ก็ขอขอบกราบลาพี่น้องสวัสดีครับ